ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมจะมาแนะนำแหล่งเติมเกมนะครับ ใครที่อยากเติมแบบคุ้มๆก็มาเติมได้ที่ RichMan Shop ร้านนี้ก็ให้บริการมานานแล้วนะครับ เชื่อถือได้ราคาถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สี่หมื่น คน ใครที่จะเติมเกมก็ให้ไปที่ไลน์แล้วพิมพ์ว่า แอท richmanshop อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ ตามที่ผมขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอเลย ก็จะมีแอดมินบริการตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนเลยนะ ใครที่ใช้โปรเติม สอง เท่าในเกมไปแล้ว ก็สามารถมาใช้โปรแถม สอง เท่าสำหรับการเติมครั้งแรกผ่าน RichMan Shop ได้นะครับ เพราะว่าโปรแถม สอง เท่าของ RichMan Shop จะแยกจาก double ในเกมครับ ผมจะให้ดูเทียบกันในเกมกับโปรที่เหมือนกันแลกซื้อ สองร้อยสิบ เงินในเกมจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ บาท แต่ถ้าเติมผ่าน RichMan Shop จะเหลือแค่ เก้าร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้นเอง สำหรับการซื้อครั้งแรกก็จะแถม สอง เท่าเหมือนกัน ส่วนการซื้อครั้งต่อไป RichMan Shop จะแถมโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกแพ็กเกจเลยนะครับ ใครที่อยากซื้อถูกกว่าและยังได้เงินในเกมเยอะกว่าก็มาเติมเกมผ่าน RichMan Shop ครับ นอกจากเกม One Punch Man แล้ว ร้านนี้ก็ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็น พับ จี Mobile Ragnarok Call of Duty อาร์ โอ วี Dragon Raja Rohan M Goddess of Genesis Mu Origin สอง และในอนาคตก็จะมีเกมอื่นๆทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับ แล้วถ้าบอกว่ามาจากช่อง Artistic Gamer ก็จะได้ราคาพิเศษด้วยนะครับ
You make me feel so.
สวัสดีครับ ก็พบกับผม Artistic Gamer นะครับ วันนี้จะพามาดู combo นะครับที่เขานิยมใช้ในการตีบอสกิล เขาจะนิยมใช้ สอง ตัวนี้คู่กันนะครับ ก็คือหน้ากากหวานกับบิสต์คิง สองตัวนี้แนะนำให้อัพให้สุดไปเลยนะครับ ห้า ดาวไปเลย ตอนนี้ผมอัพ สอง ดาวอยู่นะครับ มันเป็นตัวละครสายต่อสู้เหมือนกันนะครับ ก็แนะนำให้อัพทั้งสองตัวเลยครับ มีประโยชน์มากๆเลย ก็แนะนำให้อัพหน้ากากหวานก่อนครับ เพราะว่าตัวเกมจะแจกสร้อยนะครับ เอาไว้อัพในไอเทมเฉพาะ สาม ดาว ของหน้ากากหวานครับ เซิร์ฟนี้ผมก็เพิ่งจะรีมาเล่นนะครับ ก็ยังเล่นได้ไม่นานเลย พลังเพิ่งจะ หกหมื่น เอง แต่ได้ตัวดีนะครับ ผมก็เลยย้ายมาเล่นเซิร์ฟนี้นะอันนี้ก็จะจัดทีมตีบอสกิลนะครับ จะเอาหน้ากากหวานกับบิสต์คิงเข้ามา ตัวที่ตีบอสกิลเก่งๆก็จะมีโซนิกนะครับ โบลอส แล้วก็ราชาทะเล ซึ่ง สาม ตัวนี้บางคนก็ไม่มีนะครับ อย่างผมเนี่ยไม่มีสักตัวเลยที่กล่าวมา โซนิกหลายคนก็น่าจะมีกันนะครับ เพราะว่ากิจกรรมมันแจก แต่ผมก็พลาดกิจกรรมไปนะครับ เพราะว่ารีหลายเซิร์ฟนะ หลายๆคนก็อาจจะพลาดเหมือนผมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่นิยมก็เลยจะกลายเป็นตัวที่หาง่ายนะครับ อย่างบิสต์คิงกับหน้ากากหวานนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีกัน เวลาจะตีบอสกิลก็ให้สังเกตที่ฝั่งขวานะครับ แต่ละวันก็จะไม่เหมือนกัน ฝั่งขวามันจะบอกว่าวันนี้มีสายอะไรนะครับที่สามารถสร้าง damage เพิ่มขึ้นได้ สายต่อสู้ สายอุปกรณ์ สายพลัง สายเทคนิคนะครับ แต่ละวันก็จะไม่เหมือนกัน แล้วก็มีสถานะอะไรที่สามารถสร้างเพิ่มได้ ก็แต่ละวันก็จะมีกัดกร่อนเผาไหม้อะไรอย่างเงี้ยครับ วันนี้ก็จะเป็นสายต่อสู้กับเผาไหม้นะครับ ผมก็ใส่บิสต์คิงกับหน้ากากหวาน ซึ่งเป็นสายต่อสู้ไปสองตัวเนาะแล้วก็จีนอสกับราชาใต้ดินนะครับ เป็นสถานะเผาไหม้ อันนี้ผมก็จะมาเช็คอุปกรณ์นะครับ ว่าแต่ละตัวใส่ครบหรือเปล่า อะตอมิกกับบอลทองผมจะใส่เป็นเซตนักดาบนะครับ เวลาโจมตีโดน สาม ตัวก็จะแรงขึ้นนะครับ ซึ่งใช้ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่กับบอสกิลนะครับ เพราะบอสกิลมันมีแค่ตัวเดียว แต่เดี๋ยวผมจะเอาไปตะลุยด่านต่อนะครับ ก็เลยขี้เกียจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ใช้อันนี้ไปเลยละกัน ส่วนเซตราชาน่านฟ้าก็จะใส่เป็นมาเฟียนะครับ ผมจะเอามันมาแค่ยืนเฉยๆนะครับ ก็เอามา buff พลังโจมตีต้นเกม อันนี้ก็ทัตสึมากินะครับเพิ่งได้มาเมื่อเช้านี้เองได้มากับอะตอมิกนะครับก็ได้ชิ้นส่วนมันมาปั้นต่อ ผมก็เพิ่งจะพูดไปคลิปที่แล้วนะครับว่าได้ทัตสึมากิมาอีกนี่ฮาเลยนะครับเพราะว่าเซิร์ฟนี้นี่ผมได้แบบรัวๆเลยนะครับก็เพิ่งจะได้สัมผัสมันครั้งแรกนะครับตั้งแต่เกมเปิดมา แต่ผมจะปั้นมันไว้แค่ สอง ดาวพอนะครับแล้วผมจะไปปั้นตัวอื่นต่อ เพราะผมจะรีบเร่งอัพตัวละครที่เอาไว้เคลียร์ด่านก่อนนะครับแต่จริงๆอยากได้จักรพรรดิเด็กกับราชาทะเลนะครับเพราะผมจะเอามาปั้นทีม damage กับทีมสะท้อน แต่ว่าลุ้นเมื่อเช้าก็ดันได้ทัตสึมากิมาแทนครับส่วนมากหน้ากากหวานเขาจะใส่ชุดป่าเถื่อนนะครับก็คือเวลาโจมตีตัวหลังมันจะยิง damage มาแถวตั้งด้านหน้าครับแต่ผมไม่มีผมจะใส่เป็นเซตนักรบแทนนะครับที่เพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนอกจากดู option ของชุดแล้วนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันที่ห้อยมาก็คือความเร็วนะครับเพราะอุปกรณ์ความเร็วนะครับมันจะกำหนดว่าใครตีก่อนตีหลัง ก็ต้องเรียงให้ถูกนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้ combo ที่เราตั้งไว้ ก็คือชุด combo นี้นะครับที่ผมจะเอาไปตีบอสกิลผมจะให้ราชาใต้ดินนะครับเร็วมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ เพื่อจะให้บอสกิลติดสถานะเผาไหม้ครับทำไมต้องติดสถานะเผาไหม้นะครับ เพราะจะทำให้ passive ของจีนอสทำงาน passive ของจีนอสนะครับเมื่อศัตรูติดสถานะเผาไหม้จะทำให้ตัวเองติดสถานะกระหน่ำด้วย พอจีนอสติดสถานะกระหน่ำนะครับคอของจีนอสก็จะทำงาน คอของจีนอสเมื่อทีมเราติดสถานะกระหน่ำนะครับจะได้พลังงานมา สอง จุด นอกจากนั้นราชาใต้ดินก็จะไล่โจมตีตัวที่ติดสถานะเผาไหม้ด้วยนะครับ แล้ววันนี้นะครับสถานะเผาไหม้สามารถสร้าง damage ให้บอสกิลเพิ่มเติมได้ด้วย และนี่ก็คือเหตุผลทั้งหมดนะครับที่ผมอยากให้ราชาใต้ดินตีก่อน ส่วน combo ที่สองนะครับจะให้หน้ากากหวานเปิดก่อนแล้วตามด้วยบีสคิงก็คือจะให้หน้ากากหวานนะครับเร็วเป็นอันดับ สอง ต่อจากราชาใต้ดิน พอหน้ากากหวานนะครับมี skill ulti ที่สามารถทำให้ศัตรูที่เป็นสัตว์ประหลาดหรือว่านักโทษฆ่าหัวติดสถานะรับ damage ซึ่งมันจะไป combo กับ passive ของบีสคิงนะครับเมื่อทีมเราโจมตีตัวที่ติดสถานะรับ damage นะครับบีสคิงจะทำการไล่โจมตีตัวนั้น เพราะฉะนั้นถ้าจะเอามาคู่กันนะครับหน้ากากหวานต้องตีก่อนเสมอนะส่วนบีสคิงจะโจมตีเป็นตัวที่เท่าไหร่ก็ช่างหัวมันเลยนะครับพอ passive มันได้ทำงานแล้วนะครับเมื่อเพื่อนเราไปตีตัวที่รับ damage มันก็จะไล่โจมตีเสมอนะสูงสุด สาม ครั้งต่อ turn ครับถ้าให้บีดคิง ulti ก่อนแล้วตามด้วย ulti ของหน้ากากหวานนะครับถึงจะแรงกว่าแต่ผมกลัวว่าพลังงานมันจะหมดก่อนนะครับจะไปไม่ถึงหน้ากากหวานนะตอนนี้ผมก็รอจักรพรรดิเด็กนะครับมาแทนจีนอสนะจะได้รีดพลังงานต้นเกมได้เยอะๆนะครับผมก็เอาบีดคิงไว้ข้างหลังนะครับเพราะว่าพลังงานยังน้อยแล้วก็ดาวยังน้อยอยู่เลยผมกลัวมันจะตายก่อนที่จะได้โชว์ combo นะครับซึ่งถ้ามันอัพดาวเยอะๆแล้วมันสามารถยืนแถวหน้าได้สบายเลยนะครับตอนนี้หน้ากากหวานก็เร็วเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะครับส่วนบีดคิงก็เร็วเป็นอันดับสองก็จะใส่อุปกรณ์ให้ราชาใต้ดินเร็วกว่าสองตัวนี้นะครับก็จะใส่เป็นเซตต่อสู้นะครับเพราะผมเอามันมายืนแท้งตรงกลางเลยนะเซตต่อสู้ก็จะเพิ่ม เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ option ที่ห้อยมาผมก็จะเน้นเป็นที่ความเร็วกับป้องกันนะครับก็จะให้มันยื้อให้ได้สักอึดใจหนึ่งนะครับให้ combo เสร็จแล้วค่อยตายนะครับอย่าเพิ่งรีบตายนะตอนนี้ผมก็จัดทีมกับอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับพลังก็อยู่ที่ หก หมื่น แล้วสิ่งที่สำคัญกว่าอุปกรณ์นะครับ เราอย่าลืมอัพไอเทมเฉพาะด้วย เพราะมันเพิ่มเลือดกับ damage ให้เราค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็จะอัพแค่ไอเทมโจมตีนะครับ เพราะว่ามันใช้วัสดุค่อนข้างเยอะ เพิ่มพลังโจมตีจาก สองเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปอัพของ Beast King ต่อนะครับ แต่วัสดุไม่พอเดี๋ยวก็จะไปที่แลบกัน ก็แนะนำให้อัพเป็น สาม ดาวนะครับ มันจะดีมาก อันนี้ก็จะกดหมัดทะลวงไปเลยนะครับ ทุกวันนะครับ อย่าลืมมาเข้าแลบนะครับ กดหมัดทะลวงง่ายๆเลย เราก็จะได้วัสดุไปอัพดาวไอเทมเฉพาะครับ อันนี้ก็จะได้มาค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่าเคลียร์ไปถึงแค่ชั้นสองเอง แต่เดี๋ยวพอเราเวลสูงๆนะครับ ตัวละครเราเก่งๆ เราก็จะมาอัพตัวละครที่เรายังไม่ได้อัพนะครับ ง่ายมากขึ้นนะ ก็ให้เน้นอัพหกตัวไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาตามอัพตัวอื่นๆอีกทีนึง ถึงตอนนั้นในตัวที่เราอัพไปสูงๆนะครับ เราต้องใช้เวลาเป็นวันๆเลยนะครับ กว่าจะอัพไปทีละ step หนึ่ง ก็จะทำให้มีเวลาอัพตัวอื่นๆได้นะครับ อันนี้ผมก็อัพสองดาวไปแบบเปลืองมากเลยนะครับ อัพไปเป็นสิบตัวเลย เพื่อจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่บอกได้เลยว่าพลังไม่พอใช้เคลียร์ด่านเลยนะครับ ก็แนะนำว่าให้อัพเป็นตัวๆไปนะครับ อย่าอัพเป็นกลุ่มแบบผม อันนี้ผมก็จะมาซื้อวัสดุที่ใช้อัพไอเทมเฉพาะนะครับ แต่ก็ยังไม่พออยู่ดี แต่ก็จะเอาไว้อัพวันอื่นนะครับ ก็เร่งปั้นตัวแบบสุดๆเลยนะครับ นอกจากอัพดาวนะครับ ก็มีตีบวกด้วยนะครับ ตัวที่จะเอาลงไปสู้กับบอสกิลนะครับ ผมก็จะตีบวกไอเทมเฉพาะที่เพิ่มพลังโจมตีนะครับ ให้เป็นสีฟ้าให้หมดเลย ผมก็จะบวกไปอยู่ที่เวลยี่สิบห้านะครับ พลังก็จะตกที่สองร้อยกว่านะ พลังต่ำเตี้ยเลี่ยดินกันมากเลยนะครับ คนอื่นเขาตีกันเป็นล้านๆไปแล้วนะครับ พอเราอัพทุกอย่างเสร็จเราก็พร้อมลุยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปตีบอสกิลกันครับ ยิ่งเราสร้าง damage ให้กับบอสกิลเยอะเท่าไหร่นะครับ เราก็จะยิ่งได้อุปกรณ์ดีขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นเท่านั้นนะครับ ก็ให้ขยันอัพตัวละครนะครับ แล้วก็มาท้าสู้บอสกิลกันนะ ตอนนี้กิลผมคือล้างมากนะครับ ไม่มีใครเล่นอยู่เลย จะออกไปเข้าใหม่ก็ไม่มีใครรับนะครับ เพราะว่าพลังผมยังน้อยอยู่เลย ก็ตาม step นะครับ ผมก็เปิดด้วยราชาใต้ดินแล้วก็มีอะตอมิกนะครับไล่โจมตี เพราะราชาใต้ดินเป็นสายอุปกรณ์ หลังจากนั้นจีนอสก็ติดสถานะกระหน่ำนะครับ ได้พลังงานมาสองจุด ตามด้วยตัวที่สองนะครับ หน้ากากหวานสร้าง damage ไป สามหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ทำให้ศัตรูนะครับติดสถานะรับ damage สถานะนี้ก็จะทำให้โดนโจมตีแรงขึ้นนั่นเองครับ ตอนนี้บีสคิงก็ไปตีแล้วนะครับ แล้วบีสคิงก็ตีซ้ำอีกรอบนึงนะครับ เพราะว่าใครก็ตามที่ตีตัวที่ติดรับ damage นะครับ รวมถึงตัวบีสคิงเองด้วยนะครับบีสคิงก็จะทำการไล่ตีครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าทีมผมตัวยังดาวน้อยอยู่นะครับ พลังยังน้อยอยู่ แต่สำหรับเพื่อนๆที่เล่นกันไปไกลแล้วนะครับ จะสามารถยืนได้นานกว่านี้แล้วก็สร้าง damage ได้เยอะกว่านี้มากเลยนะครับ ก็ลองเอาคู่นี้ไปใช้ดูนะครับ รับรองว่าผลลัพธ์ออกมาดีแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะพยายามปั้นสองตัวนี้นะครับให้ไปถึงห้าดาวทั้งสองตัวเลย แล้วจะเอามาทำคลิปให้ดูอีกทีนะครับว่า damage มันมากมายมหาศาลขนาดไหน ส่วนตอนนี้ทีมผมก็กำลังจะตายกันหมดแล้วนะครับ แถวหลังนี้ก็ตายเพราะ damage สะท้อนทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวก็มารอดูกันดีกว่าครับว่า damage โดยรวมจะอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นประวัติสูงสุดนะครับที่ผมเล่นในเซิร์ฟนี้ก็คือ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ สองพันหนึ่ง ร้อยเก้าสิบสอง ถ้าเทียบกับพลังก็จะถือว่าปกตินะครับ แต่ถ้าอัพดาวไปสูงๆกว่านี้รับรองว่าเห็นผลแน่นอน วันนี้กิลผมก็เล่นกันอยู่แค่สองคนนะครับ คนอื่นคือไปเปลี่ยนเซิร์ฟกันหมดแล้วนะครับ รวมถึงหัวหน้ากิลด้วยนะครับ เพราะตอนนี้ก็เปลี่ยนหัวหน้ากิลไปแล้ว ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็สามารถกดได้ที่ลิงก์หน้าจอได้เลยนะครับ ที่ขึ้นไว้ตรงนี้เลย คลิปนี้ผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ด้วยนะครับ ก็สามารถติชมแล้วก็ทิ้งคอมเมนต์บอกผมไว้ได้เลยนะครับ ผมก็จะเอาข้อมูลที่เพื่อนๆติชมไว้นะครับ ก็จะเอามาปรับปรุงพัฒนาคลิปต่อไปครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลย เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ